OverTopup สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนและที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่า ห้า ปีไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีนะครับวันนี้เราก็อยู่กับแรปเปอร์ สุดเท่นะครับผมนี่ มาอีกแล้วนะครับแต่งตัวแปลกๆมาอีกแล้ว มาครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวแผนนะครับที่ผมมองว่า ค่อนข้างเก่งใน meta นี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ใช้กับโค้ชกาเปโลได้ดีมากๆนะครับขยับกล้องแป๊บนึง แผนนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะใช้กับโค้ชกาเปโลได้ดีมากๆนะซึ่ง ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยจะเป็นตัวที่คอยเชื่อมกับ goal poacher ด้านหน้านะครับก็จะเป็นแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ แผนนี้สำหรับผมผมมองว่า มันค่อนข้างครบเครื่องนะครับเกมรับแน่นด้วยนะครับแล้วก็เกมรุกนี่คือหลากหลายนะครับขึ้นเกมง่ายต่อบอลตรงกลางแทงทะลุช่อง ครบเครื่องนะครับผมและโยนยาวนี่คือไม่ต้องบอกมีโอกาสได้โยนนี่คือหลุดแน่นอนนะครับสำหรับโค้ชกาเปโรนะครับ สำหรับเส้นแผนนะครับประมาณนี้นะครับ นักเตะที่ผมแนะนำนะครับผมกองหน้าถ้าเล่นกาเปโลก็ต้องมี goal poacher หนึ่งตัวเพื่อเล่น link up นะครับแล้วก็ ต้องมี เอส เอส นะครับผมจะใช้เป็น Deep Lying Forward Hole Player นะครับเป็น Fox in the Box หรืออะไรก็ได้หรือเป็น Off Style ก็ได้นะครับ เอส เอส ก็เลือกตัวคล่องๆจ่ายบอลดีๆหน่อยนะครับถนัดสองเท้ายิ่งดีนะครับตรงนี้เราสอดเข้ามายิงแล้วก็จ่ายได้ดีนะครับ ส่วน เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมก็เลือกตัวที่ตัวใหญ่ๆหน่อยเร็วๆแล้วก็เล่นเกมรับได้นิดนึงนะครับอย่างจูดเบอริแฮมมันเล่นเกมรับดีแล้วก็จ่ายบอลดีด้วยนะครับ ส่วน ดี เอ็ม เอฟ เป็น Orchestrator ตัวออกบอลนะครับที่เล่นเกมรับได้นิดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับแต่ผมจะชอบตัวแขนขายาวนิดนึงเพราะว่า เวลามันดักบอลเวลามันตัดบอลนี้มันค่อนข้างดีนะครับ ส่วน ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมก็เหมือนเดิม วีเอล่านะครับ วีเอล่าก็เป็น Anchorman นี่ที่ผมแบบโคตรไว้ใจนะ สี่พัน เกมแล้วนะครับ น่าจะเยอะสุดในทีมนี้นะครับผม สี่พัน เกมนะ นี่ สองพัน นะครับ โด ห้าร้อย เกมนะก็ ดี อ่าตัว ดี เอ็ม เอฟ นี่ยังไงก็ต้องเป็น วีเอล่านะเป็น Anchorman นะจะเป็นโลดี้จะเป็นไลท์การ์ดล่างฟรีล่างอะไรก็ได้นะที่เป็น Anchorman นะครับจะเป็นซากาเลียหรือใครก็แล้วแต่นะครับแนะนำว่าเป็น Anchorman ตัวหนึ่งหรือเป็นดี Destroyer ก็ได้นะผมว่าซีซั่นนี้ Destroyer ก็ไม่แย่นะครับตัดบอลดีเหมือนกัน ส่วนเซนเตอร์นะครับผมวันนี้ก็แล้วแต่ชอบจะเล่น off style เล่นอะไรก็ได้นะครับเลือกตัวสูงๆเร็วๆนิดนึง meta นี้ต้องความเร็วสักเก้าสิบนะ ส่วนแบ็คผมเล่นเป็นแบ็คความเร็วและแบ็คเกมรับทั้งคู่นะครับไม่ได้เล่นเป็น Offensive Back บุกนะครับก็เลย จัดรับแน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะบุกจากแดนกลางนะครับกับ เอ เอ็ม เอฟ เอานะครับผมก็จะไม่ค่อยใช้ แบ็คบุกนะครับ ส่วนเทคนิคแผนประมาณนี้นะครับผมก็ anchoring กับ counter target นะวันนี้ไม่ได้เล่น tight marking นะครับ tight marking นี่จริงๆก็เล่นได้อะเอาไว้ใช้บางเกมนะครับ ส่วนเทคนิคนี้นะครับในโค้ดผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรมากมายเนาะมันไม่ไม่รู้จะตั้งอะไรนะไม่มีอะไรตั้งนะครับ อ่าเป็น long free kick นี่ผมจะเลือกให้เป็นพวกกองกลางจ่ายดีกว่านะครับ เพราะว่า จะได้ไม่ต้องวิ่งลงไปนะ เป็น right guard แล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เส้นแผนอีกครั้งหนึ่งครับผมประมาณนี้เนาะ กดจากแผน สี่ สี่ สาม หนึ่ง สอง มานะครับ แล้วก็ดึง เอส เอส ขึ้นไป แล้วก็ดึง ดึง R เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ดึง ซี เอ็ม เอฟ ขึ้นไป เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ดึงตัว ซี เอฟ ลงมา ดี เอ็ม เอฟ นะครับ ผมก็จะได้แผนนี้เลยนะครับ ผมไม่งงกันใช่ไหมนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปกด rank กันดีกว่านะครับผมมันจะเดือดขนาดไหนเรา rank season นี้ตึงมากนะทุกคน ขนาดผมเป็นแรปเปอร์นะผมยังเครียดเลยนะครับ ไปครับลุยครับผม let's go เยอะจริงๆ มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมนี้ผมจะไหวไหมนะครับโอ้โหค่าทีมก็ใกล้เคียงกันอยู่นะ สามหนึ่งหก นี้ก็ประมาณแบบ feature feature น่าจะสองสามตัวแล้วก็ epic ประมาณนี้นะ ดูดิ โดไม่ฟิต เป้ฟิต เป้ฟิต ลิงงับข้ามฟากไปเลย ไม่เป็นไร แล้วเดี๋ยวผมทายผมไม่ tight marking นะ ผมจะ counter target เอ็มบัปเป้แล้วก็ anchoring เอ็มบัปเป้นะครับ สาดไปทางฝั่งเป้นะ เนี่ยแผนคล้ายๆกันเยอะมากนะทุกคนมันเป็นแผนฮิตเลยนะ แผนนี้แบบ Top Rank ก็ใช้กันนะฮิตฮิตเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะ แต่ผมตั้ง เอ เอ็ม เอฟ กับ ดี เอ็ม เอฟ เพราะว่า จะใช้ Link Up Coach ด้วยนะครับ ก็เลยต้องตั้งนะ มา กดรอเลยแล้วกันนะครับ มาครับผม เดี๋ยวมาดูกันในเกมนะครับว่าแผนที่ผมจะรีวิวเนี่ย จะไหวไหมครับผมแต่ว่าเจอบ่อยนะใน Top Rank นะครับ สังเกตได้นะครับตอนของผมมันจะเป็นแบบ ดี เอ็ม เอฟ เป็น Anchoring นะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใช้ตรงกลางเป็น ดี เอ็ม เอฟ ตัวรับ แต่ว่าผมแบบรู้สึกมันไม่แน่นพอก็เลยเอาแบบ Anchor Man มาอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็แบบ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปครับ ซัดเลย แทงช่องขึ้นมาเอ็มบัปเป้ครับ อือหือ ชนกูยับนะครับ สวย วีล่าตัดได้ครับ โอ้โห จ่ายลูกนี้เสียหายครับ เราจะโดนสวนขึ้นมา แต่ยังเก็บได้ครับ ฝากแล้วไป แทงช่อง โอ้โห ผิดตัวนั่นน่ะ ตัวที่ขออยู่มันเป็นตัวเอ่อ เดลปิโลนะ แต่มันจ่ายไม่ถึงนะทุกคน ไปแล้ว สวย ฝาก แทงขึ้นมา เอ้า ไม่เอาบอลเฉยนะครับแล้วมาเป็นทางด้านของเอตูเอตูจ่ายติดลูกนี้โอ้โหแบ็คยังตามมาเก็บขยันนะ เอ็มบัปเป้ดูวะโอ้โหแม่งไกลเกินแล้วมันไปติดเดลเปโลนะครับแต่ยังไงข้างบน มาทางด้านฟอร์ลันโอ้ยมึงหลุดไปไง สวย ข้ามฟากมาโอ้โห จริงๆผมจะวันทูกับตัวข้างหน้านะครับตอนวิ่งทะลุไปแล้วอ่ะมันก็เลยแบบมาตัวนี้นะ ได้อยู่ แท็กไปสวย อย่างนี้ไงก็โดน ตั้มโอเคพุ่งไปทางไหนเนี่ย แล้วมันพุ่งไปทางไหนทุกคน อะไรวะเนี่ย พุ่งไปผิดทางครับ
Del Piero really can't believe his luck. He was
สวย
so much room when he should have been
จัดไป โอ้โหเป็นเอโต้ครับไวจัด นี่ทุกคนเห็นไหมหูฟังผมนี่นี่ ผมเปลี่ยนมาใช้แบบบลูทูธแล้วนะทุกคน เพราะว่า ใช้แบบแบบคอมมันหนีบหูมันปวดหูทุกคนใช้นานๆแล้วปวดหูนะใช้แบบบลูทูธเลย แบบเสียงกรอกหูแบบชัดจัดเลยอะแล้วหูฟังตัวนี้มันโคตรดีทุกคน ไอซูเปอร์แอร์โปนะเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะไปจัดกันได้นะหูฟัง gaming ครับโอ้โหมาเข้าไปในเกมกันต่อนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยไลกาด พลิกมาเขารู้นะว่าไลกาดผมเป็นตัว link up นะครับพอผมได้ไลบอลมาไลกาดเขาจะบีบนะครับแต่เป้ผมก็วิ่งไม่หลุดนะเพราะว่า ยังไม่มีโอเวลาได้วิ่งนะครับเอ็กซ์เพรสชั่นเบิร์ดโอ้ มันแต่งบอลนานจังล่ะ <laughs> มันตับจับบอลหลายจังหวะนะครับมันก็เลยแบบเล่นต่อไม่ได้นะครับสวย ฝาก ได้อยู่เป้ ข้างมาเป้ไปแล้ว โอ้โหนี่มึงจ่ายหรือมึง ยิงเนี่ย <laughs> มีคนเดียวเท่านั้นนะที่จะรับลูกนี้ได้นะครับ ใครใครเหรอนะครับผมก็ป๊าป๊ามันนั่นแหละครับที่จะรับลูกนี้ได้ <laughs> ถ้ามันจะจ่ายแรงขนาดนี้นะสวยเดียว เดียวไปแล้ว นี่ ดึงหลอกโอ้ฝั่งตรงข้ามน่าจะเน็ตกระตุกนะครับทุกคน ฝั่งเขาน่าจะเน็ตวาร์ปนะไม่วิ่งไม่วิ่งเข้าบอลโดนเนี่ยครับ กระโดดไหมครับผม สองศูนย์ครับ สวยเนี่ยเกมรับดีมากนะครับฝากกลาง แทงทะลุอีกทีนึง มันถึงนะเนี่ยโอ้โหต้องเคลียร์ทิ้งครับ สองศูนย์อยู่ครับผมครึ่งแรกก็แบบ ดูดูดีนะแผนนี้ใช้ได้เลย มาสวย turn สวย double บิดโอ้โห แต่ผมอยากให้เปเล่มีบิด curler ว่ะทุกคน เอา ไปเหลืองปะเนี่ย ผมเตะบอลโอ้โห จานบอกมึงเล่นแรงไปแล้วนะยกขาสูงครับ ตัวนี้ดำจานนี้โดนนะ เนต้าสวยโอ้โหแต่บอลไปเข้าทางเขาแต่ยังมีฟันท้ายแก้ได้ครับ โอเค จังหวะเดียววันทู ดึงรอแล้วแทงครับวิ่งแซงเห็นเห็นลูกนี้ ยกมาบึ้ม โคตรนิ่งความนิ่งครับทุกคน ความนิ่งเท่านั้นนะครับผมนี่โหแผนมันดีจริงนะ รับแน่นครับสวนมันด้วยนะครับ โหพี่ก็โดนสามลูกครึ่งแรกเขายังไม่ยอมนะถือว่าใจเขาได้นะครับ
Well, I don't think many people
เนี่ยโอกาสจริงเขาไม่มีเลยทุกคนโอ้โหแผนโคตรดีดูดิ
position, Peter, so
เอาเรื่องนะครับ
now
ไม่ใช่นักเตะเขาไม่ดีนักเตะเขาก็ดีนะใช่ไหม
they've done everything right
กองหน้าเขาก็ไวอยู่นะตัวนี้ไม่ใช่ตัวแบบ
Milan
การ์ด feature ธรรมดามันก็เป็นตัว meta นะครับตัวที่แบบ
first half.
ค่อนข้างครบเครื่องนะเล่นได้นะครับใช้ได้เลย มาครับผมครึ่งเวลาหลังอ่าตัดได้อีกแล้วนะครับเขาเล่นโลกจัง ยกปุ๊บหลุดอีกแล้วล้ำมะเนี่ย ปุ๊บ ปาดมาเอ็มปะเป้อู้
Skillfully cut out.
ติดโทนี่ดำอ้าว
So
ปัน ออกได้แล้วมั้งพี่ชาย สี่ศูนย์แล้วว่า <laughs> พี่ชายยังไม่ยอมแพ้เหรอ มันจะเยอะไปอะเต้ เนี่ยเขาจ่ายผมตลอดเลยเว้ยทุกคน
the maximum punishment.
เขาอยู่ดีสองแล้วนะทำไมเขาเล่น
We
จ่ายบอลเสียง่ายจัง
pouncing on any slip or any sort of indecision.
โอ้โหแต่ข้างในมาโดนครับ อยากขึ้นหน้ามาผมว่าเน็ตเขาไม่ดีปะเนี่ย
Milan are having a ball here.
สวย เกมรับแน่นครับ
Rijkaard.
เอากลาง เดี๋ยว เดี๋ยวยกก็ไป
Pass it through.
สวยดิดึง Extraction Burst หนี แม่งไม่หลง
There's a beautiful simplicity about this contest.
ปึ๊บ double touch
Willing running on one side,
จ่ายมาปะเป้
dogged defence on the other.
ไม่ถึงว่าโดนตัดไปได้ครับ จิ้มสวยช้านะ กระชากหนีมาโอ้โห ดูดิเขาดักเขาดักตรงที่ผมจะไปไว้ด้วย
Groans from the stands now
ข้าฟากโอเค
very audible.
มาทางเอ็มเดมอ่าเปเล่นะครับโอ้โหเดมเดิมอะไรหมุน บิส ออกได้แล้วมั้งพี่ชายโอ้โห ห้าศูนย์แล้วอ่ะ ผมว่าตอนเน็ตเขาก็สามขีดสี่ขีดอยู่นะทุกคนผมว่าไม่ใช่เน็ตมั้ง
Real hammering now, Peter.
แต่ใจเขาสู้อ่ะ พี่สู้ผมก็สู้มา
Just one thing.
พี่สู้ผมก็จัดให้
He has simply been
หมุนหมุนหมุนแทงครับสวย
stamped his authority.
ปะเป้อยู่ตรงกลางไปไม่ได้ คึงก่อนดึงกันมา ปัดโอ้โห แม่งเข้ามาแคบจริงๆครับ เอ้า อะไรครับเนี่ยปักเซเทิร์น ไม่ติด จิ้ม ไม่ทันครับ ดักก่อน โอ้ยวิ่งแซงกันนั่นน่ะ โอ้ยลิงอาบเหรอ
Pele is alert to the
พี่ชายลิงอาบเหรอ
but in the end it's fruitless.
ใช่บอกว่าเขามีไม่เขาไม่มี link up เปล่า ว่าโค้ชไอ้นี่เปล่าโค้ชมาร์ติเนสหรือเปล่า จิ้ม สวยครับ แทงช่องมาข้ามฟาก
So what can they make of this?
แล้วจังหวะนี้เบลลิงแฮมวิ่งครับน่ายกว่ะทุกคนถ้าผมยกไม่หลุดนั้นน่ะ
Into space.
โยนมาอีกแล้วครับ ใครเป็นคนโยนวะ ดูยองเหรอ ลิงอัพปะเนี่ย แทงทะลุลูกนี้โอ้โหแบ็ค ไอ้แบ็คตัวนี้มันเล่นดีอยู่นะผมเจอมาหลายเกมมากเลยนะครับ มันก็ตัดบอลดีอยู่นะเอาจับบอลทำไมอะ เศษนี้ ช้าไปนะครับโอ้โหเกมนี้ก็รู้สึกว่า มันง่ายไปนิดนึงแทงสวยแทงขึ้นมาครับเป้ล้ำไหมเนี่ย
And he's picked out the run. He's got away.
บิด สุด ทำไมมันยิงเข้าง่ายจังวะทุกคน ยิงยังไงก็เข้าเลย เกมนี้มันก็เลยดูแบบเออกูเก่งจังเลยนะครับไม่ใช่แม่งมันมันยิงโคมา
Next.
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเก่งคือผมรู้ว่าผมเก่งนะเว้ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจแบบ
Is, is no longer an option.
จะจะเก่งไง เออนะครับ <laughs> คนดูบอกมึงเยอะไปแล้วนะครับมึงเริ่มกวนส้นตีนแล้วแทงขึ้นไป
Well, that's been cut out.
แบ็คแบ็คตัวนี้เอาอยู่อ่ะ
Pedri.
มาครับให้เขาลุ่งแล้วกัน
Hazard. De Jong.
อ่ะผมผมจะปล่อยนะครับ
He's got space here. Oh, important interception.
ปึ๊บผมจะแกล้งให้เขาแย่งอ่ะ พี่ชายโอ้โห ผมให้พี่ยิงจะจ่อขนาดนี้พี่ต้องยิงไปไหนวะ พี่ยิงเน้นนะดิ โอ้โหผมสาวให้ยิงเน้นๆเลยเนี่ย ไปครับ
The pressing's intense and it's paid off.
ปึ๊บ โอเคผมจบไปครับ ผมว่าเกมนี้น่าจะ ดูเอื่อยๆนิดนึงขออีกเกมนึงแล้วกันนะครับ
Milan really have hit the heights. A tour de
อีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับโอ้ยตอนแรกกะว่าจะตัดเกมเดียวนะครับเกมนี้มันดูง่ายไปหน่อยนะครับ ไป อีกเกมนึงนะครับทีมเรามันก็ ทำสองแปดสิบแล้วอ่ะมันก็น่าจะโกงเยอะกว่าเขาอ่ะโอ้โหแม่งไม่ฟิตเลยว่ะ เป้อีกแล้วเป้พร้อมเล่นอีกแล้ว เอาไงดีวะ อืม แต่เมื่อกี้เดลเล่นฝั่งนู้นเล่นดีจังวะขอลองใหม่ดิ เอางี้ก่อน เอางี้ก่อนแล้วกัน เพราะผมรู้สึกเมื่อกี้เดลเล่นดีตามที่เดลเล่นดีนะครับผมจะลองดูทางนี้หน่อยว่าตอนนี้เดลจะ ยังดีเหมือนเดิมไหมนะครับเบอร์แฮม ก็มาเสียใจมาผมตั้งเหมือนเดิมครับ Anchoring กับ Counter Target นะครับ เรื่องข้ามนี้ เออโอเคอย่างนี้ก็พอได้แบบไม่มีข้ออ้างหน่อยนะครับมาลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะแบบว่าโอ้โหยิงแต่คน แรงอ่าทีมไม่โหดอะไรอย่างนี้นะครับผมไปลุยครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมมาในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับของเราเป็นเอซีมิลานปีศาจแดงดำนะครับวันนี้เราจะเตะในบ้านของ ซิตี้นะครับมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะสามารถเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นแล้วก็เล่นเกมรุกได้โหดเหมือนเกมที่แล้วไหมนะครับผม มาผมเขาจะได้เริ่มเคลียร์ก่อนครับหรือโซเรส มาจ่ายจังหวะเดียวมาโซเรสขึ้นหน้า วันทูเมสซี่เชฟเชนโก้จ่ายมาติดจังหวะนี้เนต้าครับ พามาไร้กาด เป้วิ่งแล้วหยอดมาหาเอ็มปัปเป้ครับสวย first touch double touch บิสเคอร์เลอร์ทักทะ หูมันบินยาวจังวะทุกคนตัวมันยาวอย่างกับนกกระยางเลยอะ
Well placed to deal with
เค มึงคนหรือนกกระยางวะเนี่ยไม่เป็นไรได้อยู่ปะเป้วิ่งแล้ว
Cruyff is the
ลูกนี้
total
fake shot ปึ๊บ
Can we expect
บิดอีกทีนึง แม่งไม่ติดบิดทุกคน ยิงบทครับจากจะบิดกลายเป็นบทนะเมื่อกี้นี้ สวยอยู่เนต้าจิ้มโอเค โอ้เนต้าโอ้โหเวอร์ว่ะ ทะลุช่องนะ ทะลุโอ้โหแต่มันยิงไม่ได้ว่ะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยเขากด match up ค้างไว้ทุกคนผมเลยผมเลยมั่นใจว่ามันจะทะลุแต่ทะลุจริงแต่มันวิ่งไม่ทันเว้ย มันถึงมือประตูก่อน ข้ามมา
Quarter of an hour played.
สวย เป้ขยับปึ๊บ
Defence.
โอ้โหลูกนี้จ่ายจ่ายไม่ดีนะครับไม่รู้ว่าจ่ายไปไหนนะไม่มีจุดหมายนะครับ
Still goalless.
ไปแล้วครับโดนสวนมาโอ้โหเคาะบอลจังหวะเดียวอย่างนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเฮ้ยฟิฟแฟบว่ะ ตัวเลสฟิฟฟับตัวเลสฟิฟฟับโดนนี่ฟิฟฟับเหรอ เป้ขยับเป้หลุดอีกแล้วไปแล้วเอ็มบัปเป้มาอีกแล้วสายการบินเอ็มบัปเป้อะไรปาดเข้าในเอ้าล้นไปหมดโอ้โห
That's just playing it safe.
ยังได้อยู่ โยนครับหลอดม่วง สู้โอ้โห โคตรคมหลอดม่วงโยนครับ โอ้โหเอาว่า ลูกนี้เป็นไปตามที่คิดเลยนะครับหลอดม่วงแล้วซัดปุ้ม ยิงคมจริงโยนครับลูกนี้ยอมรับเลยนะครับ สวยครับนำไปก่อนหนึ่งลูกครับโอ้โหจากโยนครับว่ะ โยนครับเอาให้ครับ มาลูกนี้เกมรับโอ้โหเขาก็ค่อนข้างที่จะ
To, to control
เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยแต่เขาไม่เข้าบอลอย่างนี้ก็โดนเป้กูวิ่งอีกแล้วเป้ถ้าทะลุมาสวยนะเกือบนะเกือบนะ ดีที่กองหลังจับบอลจังหวะแรกดีนะครับ อะไรพี่พี่ก็จ่ายอย่างเดียวเลยพี่ก็จ่ายไม่มีจุดหมายเลยเนี่ย สวย ปึ๊บหมุนรอครับแล้วหลุดแทงทะลุขึ้นมา หมักเซยเทิร์นโอ้ย โอ้โห เสียบ หมักเซยเทิร์นน่ะมันช้าไปนิดนึงครับทุกคนมันจับบอลก่อนมันก็เลยโดนนะ หมักเซยเทิร์นนี้เอื้อฟาวสักลูกเถอะพี่พี่จะเตะผมกิ้งเป็นลูกขนุนเลยเหรอ
But in the end, it's fruitless.
ได้พันได้โอเคสวยครับ
It looks very much like they'd be happy to settle for this narrow lead at the break.
ฝาก ดึงรอแทงช่องมา
Del Piero.
Acceleration Burst เข้าในมาเซอร์เทิร์นออกมา
Oh, that's neat.
แม่งไม่ติดสักลูกที่กูพูดอะไม่ติดสักอันเลยนะ skill ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย คือผมกดนะแต่มันไม่ติด
Here's Mbappe.
double touch
Might be danger here.
หลอดม่วงโอ้ยติดบล็อกกว่าข้างในแม่งแน่นว่ะทุกคน
Oh, that is really good tenacity.
ข้างในเขาแน่นนะ ผมว่าผมก็ double touch สวยแล้วนะ วีช่องมาได้นะครับแต่ว่าไม่ผ่านตัวสุดท้ายนะครับยังติดตัวสุดท้ายอยู่
All he needs to do is to place this between the goalposts
นี่ครับตั้งตั้งสอนไปที่คนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็
basically let them attack it.
เล็งไปที่หัวเนต้านะครับ แล้วเป็นทางด้านของเนต้าโอ้โหได้โคกอยู่แต่ ว่า
He gets rid in a hurry.
นี่ โอ้โหเป็นเป็นแฟงว่ะ
Rijkaard.
โยนครับลุง เอาเฮียเดี๋ยวก็ได้วะโอ้ยโอ้โหโยนครับกูหายไปไหนวะ ชิบหายแล้ว
Oh, he's enjoyed that.
ทันสวย
He loves the contest.
โอ้ยบันไลแล้วทุกคน
And this is Shevchenko.
โอเค โอ้ยเกือบโดนว่ะทุกคนแต่ว่าผมก็ว่าผมได้ครึ่งเขาเยอะอยู่นะครึ่งแรก
A very combative, competitive half with just the one decisive moment.
ก็ถือว่ากดอยู่เขาก็ไม่มี โอกาสยิงเหมือนเดิมนะครึ่งแรก ยังไม่มีโอกาสได้ใส่สกอร์ผมนะ
It's been compelling stuff.
ครับ
There's plenty of positives to take despite the lead being so small, Peter.
เสียง เสียงหูฟังอย่างแจ่มทุก คน แทงช่องมาโอ้ยบันไลแล้ว
Playing well, good energy. A little more composure up front, perhaps.
จิ้ม จิ้มโยน ครับ
That's not too much to ask.
ดักอยู่ สวย
Milan leading one nil at the break.
ปึ๊บข้ามฟากโยนครับโอเค
So we're just settling back into this second half.
ไปเล่นเข้ากลาง ปึ๊บเปหลุดไปครับเปเป้ควบโอ้ลูกนี้ปอเป้จิ้มโอ้โห แม่งเอ้ยผมไม่ขยับอีกนิดนึงต้องบิดตัวมากกว่านี้ครับ เป้ ปึ๊บหมุนมา
Here's Del Piero.
มาเซยเทิร์น แล้วซัด โอ้โหบอล คุกขิกเหลือเกินนะครับทุกคน
Davids defending his corner
ผมไปเทิร์นเข้าเท้าเขานะ
stood up very well to
แล้วโดนสวนมาลูกนี้ยังไงครับเมสซี่เมสซี่ยกยาวมาแต่ว่ามีแอเรียลฟอร์ดโอ้โห
It's a searching pass.
ถ้าปล่อยออกนี่มึง
Authority clearly deserves
ออกไปพร้อมกับลูกบอลเลยนะมึงออกไปสำรองเลยนะ
Teammates are really annoyed
<laughs> ถ้ามึงปล่อยบอลออกเนี่ย
they have every right to be.
สวย เปเล่ พลิกมา
And
อุ้ยปล่อยอะไรกาดวิ่งมาถึงได้ไงวะ
Positioning so good from him. Good play on the left-hand side here, really.
จิ้ม บังไว้ เอ้า ชิบหายฉายที่นี่ครับทุกคน โอ้โห
Oh, take
อะไรอ่ะดูดิอันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความผิดพลาดของแผนหมดเลยนะ
back in business.
ผมว่ากองหลังผมมันได้บอลแล้วผมก็เลยผมก็เลยปล่อยอนาล็อก
Desire there.
แต่ดูแม่งโอ้
These boys knew they were in a battle.
โห อันนี้ผมไม่
Exactly what was needed
ไม่ปลื้ม อันนี้คือไม่ปลื้มครับทุกคน งง
The boss
อันนี้ออกแนวงงนะครับ
Whose goal is that? Big deflection.
แบบ จังหวะมันเราควรได้นะเว้ยแต่เราไม่ได้ไง
Goals.
หมุนหาก่อนครับ
Has certainly made things interesting.
พอเดียว โอ้โห บังมิดหมดเลย
This is to be expected, Peter, when you've got two strong teams of fairly equal standing, the outcome should all come down to finishing.
สวย ปะเป้ หักเข้ามาบิสเคอร์เลอร์ โอ้มึงยิงบิดไม่ติดเลยอ่ะ
From the keeper. Really anticipated that well.
คนมันควรจะบิดติดปะวะ
We're seeing some Really good pressure being applied there.
เกมนี้ยากเพราะว่า
Particularly.
ยิงไม่เข้าข้อเลยว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนซอนแม่งเดี๋ยวก่อน
Just, I suppose, to deny the others time and space.
เอา ผมว่าผมโดน เกือบโดนโอ้โหเนี่ยผมแบบเป็นเงี้ยมาหลายเกมแล้วเวลาผมนำนำก่อนนะ
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
แต่พอโดน ลูกที่แบบไม่น่าโดนทุกคนแล้วมันก็จะเสียระบบนะอย่างลูกเมื่อกี้ที่ผมโดนซัวเรสไปมันมันผิดพลาดตั้งแต่การเข้าปะทะแล้วนะครับ เพราะยังไงผมคิดว่าได้บอลแล้วช็อตนั้นคือตัวผมนำเข้าไปแล้วแล้วบังบังเหลี่ยมหมดแล้ว แต่แม่งหลุดบอลหลุดไปได้ไงไม่รู้นะครับคือแบบไม่ไม่โอเค อยู่ๆแม่งก็หลุดไปแบบนั้นอะ
Van Dijk with the clearance.
แล้วกองหลังผมแม่งค่าเกมรับเป็นร้อยอะ ยก
Milan are
สวยไม่ล้ำหรอก ยกขึ้นโอ้โหประตูอาจารย์มันนอกกรอบไม่ใช่เห รอ
Getting clear again.
นอกกรอบไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เนี้ยมันใช้มือเปล่า โอ้โหแม่งเอ้ย
And this is Pele.
โอ้โหลุมสอง
And it's paid off.
สวย เดลวิ่ง เดลมันเหมือนมันจะวิ่งนะครับจังหวะแรกมันก็ไม่วิ่ง โอ้โห โดนบี้อยู่ครับ ไม่เป็นไรจ่ายจังหวะเดียว จ่ายไม่ดีครับ โอ้ โอ้บอลอย่างนี้กูคิกนี้ผมโดนนะเนี่ย มันจะโดนนะโอ้โหจะเปิดได้เมสซี่หม่งได้นี่ผมผมยอมเลย ยกหลุด ไหวกว่า เป้ง มาดิ มาดิวะ มาดิ บราโวบราโว
And deadly.
นี่ท่าท่าใหม่เอ็มบัปเป้ครับท่าใหม่เอ็มบัปเป้
Well, the opposition have plenty of
อ่านี่หูฟังหูฟังครับ กดที่ตะกร้าได้นะครับเฮียขายของเก่งเหลือเกิน
Play the counter.
ใช่ไหมโคตรกดดันนะครับคือแบบ มันยิงไม่เข้าข้อมาหลายลูกแล้วนะครับผมอุดเลยนะครับผมเล่นเกมรับเลย
Milan.
สองนาทีเท่านั้น
Now it's just a question of holding on.
สวย
Well, the last.
ซัดไป
And there goes
โอเคครับผมผมมันเป็นเกมที่อึดอัดทุกคนเกมเนี้ย
Was good, and
แต่เกมรับเราไม่ได้พลาดนะจริงๆ
for attacking football.
พลาดแค่ ตัวกองหลังตอนนั้นที่เนต้ามันเข้าบอลเหมือนจะได้บอลแล้วแต่ก็
Always only to win.
เด้งหลุดออกไปนะครับทำให้ผมแบบ
To one decisive
โหคือมันอึดอัดนะดูแม่งห้าเซฟ
in
โอกาสยิงก็แค่สองทีนะทุกคนคือแบบ นะรูปเกมผมยังไงก็ดูดีกว่านะครับเอาเป็นไงกันบ้างครับสำหรับแผนนี้นะลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับลองเล่นกันดูนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะ ครบครบเครื่องครบเครื่องครบเครื่องเรื่องต้มยำนะครับคือแบบ สำหรับผมนะเล่นมาหลายตาแล้วรู้สึกว่าแผนนี้ค่อนข้างที่จะต่อบอลง่ายหาพื้นที่เล่นเล่นเกมรุกง่ายแล้วก็แบบ เวลาสวนมันสวนทุกสวนทุกตัวเลยข้างหน้าสามตัวเราเห็นปะ ยกให้เดลก็หลุดยกให้เปเล่ก็หลุดยกให้เป้ก็หลุดนะครับ ก็ใครที่หาแผนเล่นอยู่นะครับลองเล่นแผนนี้ดูได้นะครับโอ้โคตรเก่งโคตรดีจริงๆก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม หล่อไหมแรปเปอร์แรปเปอร์คีโมนะครับโอเคไปครับเจอกัน go go